เฉยต่อคำวอนขอ
ในยามทุกข์ร้อนของลูกแต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณามอบข้าพเจ้าไว้ในความอารัก
ขาของท่าน
โปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษาคุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้าในคืนนี้ด้วยเถิดอาเมน
ดวงใจข้าร้องเรียกหาพระเจ้า
ตรองตรมมองเศร้าด้วยความระทม อารมณ์หวั่นไหวด้วยใจเป็นทุกข์
เพราะบาป
ที่ทำที่ทำให้ช้ำพระทัย วิญญาณข้าสมต้องรับทันโทษ วอนองค์ทรงโปรดยับยั้งพระทัย วิญญาณไม่สมได้การอภัยเพราะบาปที่ทำมากล้นจนหมดอะไร แต่กระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัยทรงพระนามว่าบิดา เข้ามากราบวิงวอนพระองค์ ขอทรงเมตตา เมตตา เมตตา ในพระเมตตาข้าขอทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ใช้กรรมโทษทันสำนึกตนพึ่งพระองค์
โอพระเยซูเจ้าผู้ทรง
พระมหากรุณาขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณยอห์นบอสโก โอพระเยซูเจ้าผู้ทรงพระมหากรุณาขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณยอห์นบอสโก โอพระเยซูเจ้าผู้ทรงพระมหากรุณาขอประทานที่เย็นและสุขสำราญแก่วิญญาณยอห์นบอสโก อาเมน
เดชะพระนามพระเป็นเจ้าผู้เมตตาปราณีข้าพเจ้าทั้งหลายขอโปรดให้ดวงวิญญาณของยอห์นบอสโกสมเกียรติวงศ์ลำพันธ์คุณลุงเกียรติได้ที่เย็นและสุขสำราญ
และให้ชื่นชมยินดีได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์สว่างรุ่งเรืองเป็นนิจการไปอาเมน
เยซูมารีโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตายเยซูมารีโยเซฟโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้สิ้นใจอย่างราบรื่นในศีลในพรของท่านด้วยเทอญ
สาวันเป็นนิรันดรทรงพรย
อดยิ่งสิ่งหวา ง ให้พระเป็นเจ้าจีรัง ให้รังเริงรื่นชื่นบาน สว